แต่ผมว่าเกมนี้จบไว นะครับจบไว และทักษิณ ไม่ใช่คนคนเดียวที่จะจบ คนในตระกูลเขาเนี่ยอยู่ยาก และริ้วล้อทั้งหลาย นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงฟันธงได้เลย รอบนี้ เฮี้ยนเตียนอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมือง ตอนนี้กลิ่นรัฐประหารหึงเลยนะครับก็เต็มโซเชียลมีเดียนะครับหลังจากที่ พรรคเพื่อไทย ที่มีหัวหน้าพรรคคืออุ๊งอิ๊งนะครับแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นลูกของทักษิณชินวัตรนะครับได้มีการเคลื่อนไหว นะครับจะแก้ไขกฎหมายกฎอัยการศึกเพื่อให้อุ๊งอิ๊งสามารถแต่งตั้งและก็ปลดผบ.เหล่าทัพได้เอง จากเดิมเป็นอำนาจของสภากลาโหมที่ต้องผ่านความเห็นชอบของพระมหากษัตริย์มาอยู่ในอำนาจของตนเอง
คุณประยุทธ์เสนอมาเนี่ยก็เป็นเขาเป็นสิทธิ์นะครับที่เขาจะเสนอแต่ว่าจริงๆผมก็ถือร่างของสภากลาโหมซึ่งก็ได้ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าวันนี้ก็จะฟังความเห็นทุกส่วนก่อนนะครับว่า ควรจะไปในทิศทางใดเพราะหน้าที่ของเราก็คือกองเอกสาร คุณวาระต่างๆที่จะเข้าเข้าประชุมครมนะครับผมผมคิดว่าทั้งหมดมันต้องอยู่ที่ความเป็นจริงนะครับว่าเราจะทำยังไงที่มันเหมาะสมที่สุดนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่อยู่ที่ตัวลายลักษณ์อักษร สิ่งสำคัญอยู่ที่การปฏิบัติที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันและใช้กองทัพในการที่จะให้มาช่วยพัฒนาและแก้ปัญหาให้มากที่สุดอันอื่นๆเป็นองค์ประกอบนะครับระบบระเบียบอะไรมันก็แก้ไขได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรกฎหมายยังไม่ได้มีการยืนยันจุดยืนนี้ยังไม่ใช่จุดยืนที่พรรคเพื่อไทยได้ลงมติแล้วนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ละคนเนี่ยเราเราปฏิเสธไม่ได้ใครจะมีจุดยืนยังไงนะครับโอเค
ค่ะในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยไหมกับของเพื่อไทยที่เขาจะมีร่างพรบกลาโหมอันใหม่มาก็ถือว่าผ่าตัดกองทัพมากพอสมควร
ในประเด็นไหนอ่ะ
ในประเด็นเรื่องการเอ่อการแต่งตั้งผบเหล่าทัพการแต่งตั้งเอ่อในพลทหารต้องผ่านครม.แล้วก็เรื่องสภากลาโหมที่จะมีการผ่าตัดพรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยไหมหากจะมีการแล้วก็เรื่องการสกัดการปฏิวัติด้วย
เออเรื่องอื่นยังยังไม่ได้ดูแต่เรื่องของการสกัดการปฏิวัติผมผมไม่เห็นด้วย นะเพราะว่าการจะสกัดการปฏิวัติเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองก็คือนักการเมืองทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ ให้ดีซื่อสัตย์สุจริต รักษาความสงบอย่าให้แตกความสามัคคีภายในบ้านเมืองเงื่อนไขการปฏิวัติมันมีอยู่แค่ไม่กี่เงื่อนไขส่วนใหญ่ก็มาจากนักการเมืองทั้งนั้นถ้านักการเมืองก็อย่าไปเข้าเงื่อนไขนั้นมันก็ปฏิวัติไม่ได้ก็แค่นั้นเอง เขาให้ออกกฎหมายอะไรมาเวลาเขาปฏิวัติ เขาก็ ประกาศแรกคืออะไร
ฉีกรัฐธรรมนูญประกาศใช้มัน
ฉีกรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันทำไป มันก็อาจจะเป็นแค่สัญลักษณ์แต่มันมันบังคับใช้อะไรไม่ได้
แต่
ดีที่สุดก็คือต้องทำตัวให้ดี
อืม
อย่าให้ไปเข้าเงื่อนไข
แต่เขาเป็น
ซื่อสัตย์สุจริตอย่าขี้โกง อย่าไปยุแยงให้ใครแตกความสามัคคีกันอย่าไปเป็น ลงถนน
อืมอืม
อ่า แล้วก็ทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมืองก็มีอยู่แค่นี้ครับ
ท่านครับแต่ แต่ถ้าเขาไปจับมือกับพรรคประชาชนระหว่างเพื่อไทยกับพรรคประชาชนมันก็จะผ่านนะครับเพราะเขาเกินครึ่งหนึ่งในสภาเสียงของเขา
ก็ ถ้าในประเด็นนี้พรรคภูมิใจไทย ไม่เอาด้วยอยู่แล้วก็ส่วนจะผ่านก็เป็นกระบวนการตามระบอบประชาธิปไตยเราจะไปทำอะไรได้เราก็ต้องเคารพเสียงเสียงส่วนยากเสียงเสียงเสียงส่วนเสียงส่วนมาก
ก็คือ ก็คือมีโอกาสที่จะไปตกในชั้นสว ถ้าผ่านสสไปได้
อันนี้ไม่รู้ไม่รู้แต่ในส่วนพรรคภูมิใจไทยในประเด็น ประเด็นตรงนี้ไม่เห็นด้วย มันมันมันไม่มีความจำเป็นเพราะว่า เพราะว่า อย่างเรา ไม่รู้นะผมก็อยู่การเมืองมา ตั้งแต่สมัยปฏิวัติยี่สิบสามกุมภาก็ สมัยท่านพลเอกชาติชายก็ก็เห็นว่าการปฏิวัติมันมีเงื่อนไขที่ ที่หลีกเลี่ยงได้ทั้งนั้นน่ะ ถ้าเราไม่ไม่เข้าไปใกล้เงื่อนไขนั้นมันก็ไม่มันก็ปฏิวัติไม่ได้แค่นั้นเอง
คือณวันนี้เนี่ยนะครับ การจะแก้กฎหมายเขียนกฎหมาย เพื่อป้องกันการรัฐประหาร เป็นความคิดที่โง่ที่สุด เพราะเวลายึดอำนาจเขาฉีกรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายแม่ กฎหมายลูกมันจะเหลือ
ทั้งไปหมดเลย
นะครับเพราะฉะนั้นเขาสั่งเลิกได้
อา
ไอ้คนเขียนก็จะอยู่สู้ไหมไอ้คนเขียนกฎหมาย
อืม
ถามว่าแล้วอะไรจะป้องกันการรัฐประหารได้ ไม่โกงไง ไม่ขายชาติไง
อืม
นะครับไม่รู้แก่อำนาจไง ไอ้นั่นแหละครับป้องกันการรัฐประหารได้
อืม
ไม่ใช่มาเขียนกฎหมาย
อืม
ก็กฎหมายมันก็มีมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ค่ะ
กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสามผู้ใดก่อกบฏขึ้นในราชอาณาจักรโทษประหารชีวิตพอยึดอำนาจเสร็จก็ฉีกรัฐธรรมนูญแล้วก็บอกนี่รัฐโทษกรรมตัวเอง
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำอะไรได้
เซนเป็นใครตั้งตัวเองเป็นเป็นใหญ่เป็นสมเด็จใช่ไหมตั้งลูกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีลูกตัวเองเป็นผบทบยึดเขมรทั้งหมด แล้วทักษิณคบกับฮุนเซนมากๆทักษิณเนี่ยพฤติการเหมือนกันไหม นะตัวเองเป็นนายกพ้นไปไม่พอน้องเขยสมชายเป็นนายกใช่ไหมน้องเขยไม่พอเอาน้องสาวเป็นตอนนี้เอาลูกสาวแล้วถ้าลูกสาวพ้นเดี๋ยวลูกเขยอีกมันต้องตระกูลชินวัตรเท่านั้นเหรอที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เนี่ยคุณตั้งพรรคเพื่อไทยหรือบริษัทเพื่อไทยกันแน่
ค่ะ
ตั้งบริษัทเพื่อไทยมาใครอยากเป็นนายกจ่ายมา
ค่ะ
ใช่ไหมอ้าวเป็นนายกใครอยากเป็นรัฐมนตรีจ่ายมากูก็เอาเงินพวกนี้ไปซื้อเสียงเลือกตั้ง
ค่ะ
ได้ได้มาแล้วกูก็ นะขายตำแหน่งกัน
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลเอก ขอถวายคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า ข้าพระพุทธเจ้า จักยอมตายเพื่อรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จักจงรักภักดี และถวายความปลอดภัย ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จนชีวิตหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จักเชิดชูและรักษาไว้ ซึ่งเกียรติยศ เกียรติศักดิ์ ของทหารรักษาพระองค์ ทั้งจะปฏิบัติตน ให้เป็นที่ไว้วางพระราชฤทัย ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทุกประการ พระพุทธเจ้าข้าขอรับ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
นอกจากเรื่องนี้แล้ว นะครับ ก็ยังมีเรื่องของ นิรโทษกรรมสุดซอยเพื่อไทยก็จะเอา แก้ รัฐธรรมนูญเพื่อไทยก็จะแก้ถ้าภูมิใจไทย ไม่ยอมแก้ก็จะมีการประกาศยุบสภา กฎอัยการศึก นะครับที่ผู้บัญชาการทหารบกจะเป็นคนประกาศเพื่อไทยก็จะมีการประกาศแก้ลิบอำนาจจากผู้บัญชาการทหารบก ปรากฏว่าอนุทินชาญวีรกุลนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ประกาศชัดเจนว่าไม่เห็นด้วย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ประกาศชัดเจนว่าไม่เอาด้วยและเดินหน้าต่อต้านจากกรณีที่เกิดขึ้นอย่าง เต็มสูบ หมอวรงค์นะฮะ มงคลกิจเต้สวสมชายแสวงการ ต่างพูดตรงกันนะครับว่าเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เนี่ย มีโอกาสจะเกิดรัฐประหารนั้นค่อนข้างจะสูงมาก นะครับ ค่อนข้างจะสูงที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมเรียนย้ำหุ้นส่วนอีกครั้งนะครับผมอธิบายตั้งแต่แรกมาแล้วว่า ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงนั้น ทักษิณอุ๊งอิ๊งเพื่อไทยกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมาก นะครับตั้งแต่ ยี่สิบห้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หลังจากอุ๊งอิ๊งรับดำรงตำแหน่ง เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมไม่กี่วันก็พลาด นะครับ เจอคดีทั้งหมด สิบเก้า คดีมากที่สุดในประวัติการของนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะเข้าดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไป ก่อนหน้านั้นนักวิเคราะห์ทุกคน นะครับทั้งนอกในประเทศเห็นตรงกันว่าทักษิณชินวัตรติดกับดักเป็นที่เรียบร้อยบางคนก็บอกว่าติดค่ายกล เสแมว นะซึ่งเป็นหลานของปรีดาพัฒนถาบุตร เคยคุมสภากลาโหมเข้าไปฮะคุมสภาความมั่นคง ให้กับพรรคเพื่อไทย ก็พูดตรงกันว่าทักษิณพลาด นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยทุกอย่างก็ไล่ไล่ไล่มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ หุ้นส่วนจำได้ไหมครับ ผมเลยเรียนว่ามีความพยายาม จะ สร้างดีลับขึ้นมานะทางฟ้าทางดินจะพยายามจะดีลับ แต่ไม่มีใครดีลับด้วยฮะ ไม่มีใครเอาด้วย และ เขาก็คงทราบแล้ว ว่ากำลังติดกับดัก นะคดีก็โดนไปสิบเก้าคดี และเกี่ยวข้องกับคดีชั้นสิบสี่ ซึ่งก็มีกระแสข่าว ว่ามีการวิ่งเต้นเกิดขึ้น ไม่ให้คดีนี้ถูกดำเนินคดีเห็นไหมทุกอย่างมันจวนจวนจวนเข้ามา สุดท้าย ก็ไปโผล่ ที่อุดรธานี ประกาศชัดเจนว่าเขามีความสำคัญจะต้องอยู่ แต่คดีชั้นสิบสี่ก็เดินหน้าฟึบฟึบฟึบ พอมีการประกาศชัดเจนเรื่องการถวายสัตย์ปฏิญาณของผบ.เหล่าทัพ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสมัยรัชกาลที่สิบ และห่างเหินในการเกิดมาเป็นเวลาถึงสิบหกปี ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เกิดการจลาจลของกลุ่มเสื้อแดง ที่สนับสนุนทักษิณชินวัตร และเผากรุงเทพมหานคร ของกลุ่มคนเสื้อแดงเหมือนเดิม เกิดการก่อการร้าย กลางกรุงเทพมหานครขึ้นมา จำได้ไหมฮะ จากปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ข้ามมาปัจจุบัน เหมือนกัน การถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จากนั้นเป็นต้นมานะฮะก็เริ่มมีการเดินเกมที่จะยึดอำนาจทหารทั้งหมด มาจากพระมหากษัตริย์ วันนี้ ทุกคน คงได้เห็นพฤติกรรมและสันดานของนักการเมืองผู้บงการไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังชัดเจนที่ต้องการที่จะ แก้พรบกลาโหมให้ลูกตัวเองมีอำนาจสั่งตั้งสั่งปลด นายพลทั้งหมด ที่เป็นกำลังสำคัญเหมือนกับ กัมพูชาโมเดลอย่างกับพลเอกเสรีเตมียเวทได้เคยพูดไว้ก่อนหน้านั้นซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไปละ วันนี้ทุกอย่างคงเชิงประจักษ์มากขึ้น สอง จะนิรโทษกรรม จะนิรโทษกรรมทุกๆคดีแบบสุดซอย เพราะทักษิณโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วยรวมทั้งคดีทุจริต ที่เกี่ยวข้องกับ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยเฉพาะเรื่องของจำนำข้าวที่โดนคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกรณีจำนำข้าวเห็นไหมเขาก็เลยนิรโทษสุดซอย สาม เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำไมต้องทำอ้าวคุณสมบัติฮะ คุณธรรม จริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับอุ๊งอิ๊ง ที่ถือครองหุ้นอันพาย และแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี ที่ผิดจริยธรรมซึ่งมีตัวแบบ มาจาก กรณีของเศรษฐาทวีสินที่ตั้งพิชิตชื่นบานคนของทักษิณชินวัตรจนมีคำพิพากษาให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เขาจึงทำสามประการนี้ขึ้นมา ผมแปลกใจไหมผมไม่แปลกใจ เพราะทุกอย่างกำลังไล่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 เข้าไปละ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงถ้าเราเข้าใจเกมจริงๆการดูการเมืองมันเหมือนการเดินหมากรุกนะฮะถ้าเราเข้าใจเราดูมาดีจะรู้ว่าโอ้โห ใครเดินไปได้ต่อใครจนกระดาน นะครับแต่ มันยังไม่จบแค่นี้หรอก นะฮะ ยังไม่จบแค่นี้แน่นอน ถ้าตอนนี้มันก็เหมือนกับ คนที่อยู่ตกอยู่ในวงล้อมอ่ะ กำลังดิ้น หนีดิ้นดิ้นหนียิ่งดิ้นเท่าไหร่ย่อมได้เห็นพฤติกรรมและการกระทำและเจตนามากขึ้น เจตนาต่อการกระทำ ต่อสถาบันทหารสถาบันตำรวจ เจตนาที่ชัดเจน ที่จะกระทำต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ย้ำอีกครั้ง นะฮะกระแสข่าวการรัฐประหารที่ หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ยกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ที่นำโดยคุณสนธิลิ้มทองกุล ก็เริ่มเคลื่อนพล นะครับไปยื่นหนังสือ ที่ทำเนียบรัฐบาลให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ภายใน สิบห้า วัน สนุกไหมฮะ กลิ่นรัฐประหารตอนนี้มันคลุ้งมาเลย สาเหตุเพราะอะไรเพราะที่ผ่านมาเนี่ย คุณสนธิออกมาเมื่อไหร่ สิ่งที่เกิดขึ้น ก็เกิดการรัฐประหารปี สี่เก้า คุณสนธิมาก็เกิดการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โจรเลิก นะฮะนำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน พอปี ห้าเจ็ด กลุ่มกปสออกมาก็มีพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเข้าร่วมสลายกลุ่มแล้วก็ประกาศให้มวลชนเข้าร่วม กับกลุ่มกปสที่นำโดยกำนันสุเทพเทือกสุบรรณ ไม่นาน ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพบจอมฟ้าสามชั้นหรือพบฉัตรมงคล ยึดอำนาจ นายนิวัฒน์บุญทรงธำรงไพศาล รักษาการนายกรัฐมนตรีหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาไปก่อนหน้านั้น นะ ของ ปู่ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วหลบหนีออกนอกประเทศ นิวัฒน์ เป็นคนรักษาการ ถูกยึดอำนาจ ในสมัยนิวัฒน์เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี พอเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมา ตอนนี้ <laughs> มันก็เหมือนเดิมอ่ะ กลิ่นรัฐประหารจึงหึงเลย ไปเล่นงานทหารไปเล่นงานสถาบัน นะไปปล่อยตัวผู้ที่ทุจริตจำนำข้าวทั้งที่จ่ายค่าเสียหายยังไม่ครบเลย งานนี้สนุกฮะ มันงวดมาแล้ว หมอดูบางคนบอกพฤษภาคมปีหกแปด บางคนก็บอกว่าเดือน ธันวาคมปีหกเจ็ด แต่ผมว่าเกมนี้จบไว นะครับจบไว และทักษิณ ไม่ใช่คนคนเดียวที่จะจบ คนในตระกูลเขาเนี่ยอยู่ยาก และริ้วล้อทั้งหลาย นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงฟันธงได้เลย รอบนี้ เฮี้ยนเตียนอย่างแน่นอนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ชนะ ล้านเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ